เทรด Forex เป็นภายใน สิบ นาทีจากหนังสือเล่มนี้นะครับอ่านะฮะต้องบอกว่าเล่มนี้แหละจะทำให้ทุกคนเนี่ยเทรดได้แต่ผมก็จะกลั่นกรองลงมาใน กราฟณตอนนี้นะครับอ่ะผมขออนุญาตนะครับเอาหน้าผมนะครับย่อตัวลงมาแล้วก็เราจะมาเทรดภายใน สิบ นาทีกันเนาะนะครับว่าเราจะสามารถเทรดได้ไหม นะครับนี่คือทองคำนะผมขออนุญาต ซูมไปเลยหลายคนบอกเฮ้ยจานขออนุญาตอะไรเนี่ยนะติดปากนะครับอ่ะตื่นเช้ามาเจอกราฟแบบนี้ถ้าเราจะเทรดให้เป็นเราต้องรู้จักจุดเข้าก่อนส่วนจุดเข้าก็เป็นแท่งคู่แบบนี้นะครับนี่ย้อนกลับมาปี สองพันยี่สิบเนี่ยแท่งคู่แบบนี้จุดเข้าแนวจุดเข้าเทรนขาขึ้นคือแนวรับแท่งคู่แบบนี้จุดเข้าเทรนขาลง นะครับแนวต้านมันเป็นแท่งคู่แบบนี้ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นเราค่อยเอาแนวรับตรงนี้ก็พอแล้ว นะครับ เนี่ย อืมอืมอืมตรงนี้ อืมตอนนี้เราไม่มีจุดนะครับรอนะครับรอเนี่ยเห็นไหมชนตรงเนี้ยเราก็มารอครับเราจะได้ออเดอร์หรือเปล่าสิบนาทีถูกลากครับมาดูว่าชนะกี่ไม้นะครับไม้แรกเนี่ยเราก็แพ้แล้วนะครับ อยากแพ้สักสามไม้เนี่ย นะครับอ่ะไม้แรกไปแล้วนะครับไม้สองเนี่ยเราก็รอเข้าตรงนี้เหมือนเดิม นะครับอืม นะฮะกราฟขึ้นไปเลยไม่ทันนะจริงๆเราเข้าตรงนี้ได้อ่านี่ loss นะครับ นะฮะ เออนะครับอ่ะตรงเนี้ยเรา loss ไปแล้วหนึ่งเราต้องการสิบไม้นะครับภายในสิบนาทีทุกคนจะรู้เรื่องไหมนะครับอ่ะอันเนี้ยผมเอาเป็นหนึ่งต่อสองนะผมเปลี่ยนเป็นหนึ่งต่อสามแล้วผมชนะผมต้อง win สามนะครับอืมมาดูซิ อืมตอนนี้ผมยังไม่ได้ออเดอร์ครับแล้วก็กำลังจะได้ไหมมาดูซิกดตัวหรือเปล่า ถ้าย้ายมาตรงนี้นะหวานเจี๊ยบแต่ไม่เป็นไรครับไม่ได้ก็ไม่เอานะครับ เออนะครับไม่ได้ก็ไม่เอานะครับตอนนี้มันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับทุกคนนะ เออนะครับผมไม่มีจุดเข้านะครับทุกคนนะ ลงมาผมก็จะ buy ตรงนี้อีกนะครับ เออไล่ราคาไปเลยนะครับ อืมไม่ได้แล้วนะครับไม่ได้แล้วอ่ะนะครับ อ่ะมาต่อครับผมก็แบบเฮ้ยเราสามารถ buy ตรงนี้ได้ไหมได้แต่คราวนี้เฮ้ยมันรู้สึกแบบมันจะสิ้นสุดเทรนใหญ่แล้วผมก็รอครับเห็นไหมรอให้มันทุบมาอย่างเงี้ยพอทุบมาเสร็จปุ๊บผมก็หาจังหวะ buy อีกนะครับถ้ามันลงมาอีกนะผมก็จะรีดนะครับ ห้าร้อยต่อ สองพันจุดหนึ่งต่อสี่ครับ อืมมาดูซิเป็นยังไงผมยังไม่ได้จุดเข้าเลย นะฮะเออไม้แรกเปิดมาผมก็แบบรู้เรื่องอะนะครับ รอดไปแล้วหนึ่งนะครับแล้วไม้สองเกือบโดนนะครับมาดูซิหนึ่งต่อสี่ผมจะรอดหรือเปล่าแพ้แล้ว แพ้แล้ว นะครับนี่มัน อี พี อะไรกันเนี่ยนะครับ ผมก็ยังคงเล่นหน้า buy อยู่เนี่ยถ้าลงมาตรงนี้ผมก็จะ buy นะครับอืม โอ้โห อะไรวะเนี่ยนะครับ นะครับ อ่ะ ลงมาตรงนี้ผมก็จะ buy นะครับ ขอให้ถึงหนึ่งต่อสี่ได้ออเดอร์แล้วครับ ดีดกลับไหม ดีดกลับหรือเปล่า โอ้โห ทุบอีก นะครับ ดันขึ้น ผมยังรอดอยู่นะครับ หนึ่งต่อหนึ่งเราไม่ปิด เราต้องการหนึ่งต่อสี่ โอ้โห มาแล้วครับตอนนี้ นี่มันภาคอะไรวะเนี่ย นะครับ ขึ้นมาในหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งกับหนึ่งต่อสองแล้วนะ ไปต่อครับ ขึ้นมาแล้วหนึ่งต่อสี่ผมจะจบได้ไหม ในในนานขนาดนี้ กราฟกำลังจะดีดตัวกลับนะ เอาหนึ่งต่อหนึ่งต่อห้าไปเลย นะครับ มาดูว่าผมจะจบได้ไหม สิบไม้นะวันนี้สิบไม้นะ อืมกราฟกดตัวนะครับ อันตราย นะครับหนึ่งต่อหนึ่งยังอะไรนะกำไรแรกยังไม่มาเลย จะรีดหนึ่งต่อห้าซะแล้วนะฮะ เออ มาดูซิจบจะรอดหรือเปล่า อืม ฝั่ง sell ดูเหมือนแข็งมากเลยนะ ตอนนี้ ไปแล้วนะครับ ตอนนี้หนึ่งต่อสองใช่ปะ เออหนึ่งต่อสองกว่ากับหนึ่งต่อสามแล้วเราต้องการหนึ่งต่อห้า นะครับ run ไปเลย ชน ที พี ไม้ที่สาม ผมชนะนะครับ ผมก็อย่างนี้ win win อ้าว win แล้วก็ win อ่า เราทั้งหมดสิบไม้นะ แผงยาวสิบไม้ ผมชนะไปแล้วครับ เฮ้ยห้าครั้งดิ เออ เนี่ย มาแล้วครับ ผมเหลืออยู่เท่าไหร่ครับเหลืออีกเจ็ดไม้ ไปต่อ ผมมาเข้าต่อครับ อ่ะ ตอนนี้ผมยังไม่เข้ารอ ไม่ได้ขาขึ้นนะ ผมก็รอครับ รอโดน sideway พอดีนะครับ ชีวิตนี้กับละคร ลงมาไหม ลงมาผมก็จะ buy ตรงนี้อีก นะครับ ผมก็เอาหนึ่งต่อหนึ่งต่อ โอ้ย มันไม่สามารถรีดได้แบบขนาดนั้นนะ ผมว่าหนึ่งต่อสองนะ <coughs> นะครับ มาดูไม้ที่สี่ผมนะครับ เป็นยังไงนะ ชน ที พี นะครับ อืม เห็นไหมนี่เล่นหนึ่งชั่วโมงเลย ผมก็ win อีกแล้วครับ ท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ดึกแล้วลิ้นมันพันกันนิดนึงนะ นะครับ หลายคนบอกเกี่ยวอะไรวะ <laughs> ดึกแล้วเกี่ยวอะไรกับลิ้นพันกัน อ่ะชน ที พี แล้วนะ แล้วมาต่อนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมก็รอ buy ที่เดิมครับ อืมหนึ่งต่อสองนะ ไม่ลงมาผมก็ไม่เล่น ผมอยากให้มันทุบลงมาแรงๆเลย ขอตามสั่ง ทุบลงมาแรงๆ มาเลย ทุบลงมา ทุบลงมาก่อน ไม่ทุบนะครับ อือหือ ไม่โดน มาดูไม้ที่ห้าผมแล้วกันเนาะ เออ ไม้ที่ห้าขอเล่นแบบตามสัญชาตญาณนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ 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 อืมหนึ่งต่อสองเลยนะ ลบหลู่เจ้ามาก อืม ลบหลู่เจ้ามากนะฮะ จริงๆไม่ควรเข้าแบบนี้เลยนะ นะครับ แต่เข้าเฉยๆ เป็น challenge นะครับทำรับหรือยัง โอ้โห สามแท่งแท่งเราไปเขียวไหม เขียวเลยครับ ไปชน ที พี ผมได้หรือเปล่า จริงๆได้เข้าตรงนี้หล่อไปแล้วนะ ปิดหนึ่งต่อหนึ่งนี่หล่อไปแล้ว เราไม่ต้องการนะครับ มาดูนี้เราจะแพ้เปล่า โอ้โห เกือบหลับไปกลับมาได้ชน ที พี เปล่า ชน ที พี หนึ่งต่อสองครับ ไม้ที่ห้าผมชนะ หนึ่ง สองครับ เฮ้ยแค่นี้ก็กำไรแล้วนะเนี่ย ยังไม่จบครับ เหลืออีกห้าไม้นะครับเหลืออีกห้าไม้ เออ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้คือ R เรานะครับ ชนะไปแล้ว มาดูต่อครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมก็แบบ เฮ้ย พี่มันตามเทรนด์นะมันง่ายเกินอ่ะ ผมไปเรื่อยๆ ปล่อยกราฟไปเรื่อยๆก่อน เรามาเล่นขาลงบ้างนะครับ จนมันเกิด price action ขาลงเรียบร้อยครับ ผมไม่ทันไปกี่ไม้ หนึ่งไม้ สองไม้ สามไม้ครับ ไม่ทันไปสามไม้ ไม่เป็นไร ผมก็เข้าอย่างนี้อีกเลยนะครับ engulfing มา sell ตรงนี้ ลองไหม sell ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เกิด price action พี เอ ตรงนี้ แล้วผมก็ หนึ่งต่อสามมา เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งต่อสองมา มาดูซิผมจะจบได้ไหม เข้าแบบนี้อันตรายมากนะ แต่เข้าเฉยๆ ทุกคน challenge นะครับ อืม เข้าแบบนี้โอกาสทุบลงอย่างแรงเลยนะ มาดูซิ จะจริงไหม อืม นั่นไง จุดเข้าไม่ดี แต่ก็รอดอยู่นะ อืม พอไปวัดไปวา นะครับ แต่ถ้ามันกดลงอ่ะ มันจะกดลงแรง เพราะตรงนี้คือ พี เอ ทั้งหมดเลยนะ นะครับ อืม มาดูต่อซิ กราฟไม่กล้าลงนะครับ นั่นหมายความว่าเทรนด์หลัก อย่างเช่น สี่ ชั่วโมง อย่างเช่น day ยังเป็นเทรนขาขึ้น นะครับ เออ เรียบร้อยครับ <coughs> มาแล้ว ไม้ต่อมาแพ้ครับ เป็นไงสมใจอะไรรีบๆ ชอบเจงนะบอกเลย นะครับ ไม้ที่หกมาแล้วนะครับ ไม้ที่หกมาแล้ว ไม้ที่เจ็ดมา ไม้ที่เจ็ดเหมือนจะขึ้นนะ ถูกต้องไหม แต่เทรนเทรนหลักเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ ผมก็รอครับ ยังไม่เข้าครับ จนเกิดเหตุการณ์แบบนี้ลงมาเลย ลงมาเลย แท่งยาวไหมน่ากลัวไหม แต่ผมรีดครับ หนึ่งต่อสองครับ อ่ะหนึ่งต่อสามไปเลย หนึ่งต่อสามไปเลย ได้ไหม ออเดอร์ครับ จิ้มปุ๊บดีดขึ้นทันทีครับ จริงๆขึ้นมาถึงหนึ่งต่อสองแล้ว ผมไม่ปิดครับ มาดูว่าหนึ่งต่อสามเราจะปิดได้ไหมไม้ที่เจ็ด อื้อหือเกือบถึง เกือบถึง เอาทำไมผมยังคงเล่นล่ะ เล่นขาขึ้น เพราะมันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ไปต่อ โอ้โห แพ้เลย แพ้อีกไม้ครับ เราไม่ปิดนะหนึ่งต่อสอง ไม่งั้นลอยแล้ว อืม ต่อมาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไม้ที่แปด นะครับ ไม้ที่แปดครับ กำลังจะเข้าสู่ไม้ที่แปด sell ตรงนี้มีมีโอกาสเจ๊งสูงมากเลยนะครับ อ่ะ ผมก็แบบขอดูสี่ชั่วโมงสิ สี่ชั่วโมงยังคงทุบลงมาอย่างแรง เพราะฉะนั้นครับ ผมเนี่ยรีดอยู่ข้างล่างเลย หาจุดรีดก่อน ขอย่อไปดูซิ เอ็ม สิบห้า มาดูซิเป็นยังไง ได้แล้วตรงนี้ ผมก็ mark ไว้กัน ปุ๊บตรงนี้ หนึ่งต่อห้า ปุ๊บ อ่ะ รีดเลย หนึ่งต่อ หนึ่งต่อสี่ มาดูซิเป็นยังไง ได้ออเดอร์หรือยัง จริงๆเนี่ยถ้าเข้าก่อนได้ออเดอร์ไปแล้วนะ อ่ะผมอวยตัวเองหน่อยออเดอร์นี้เขาโอ้ยไม่อวยดีกว่าไปปล่อยให้มันเป็นตามคอนเซปต์ อ่าได้ออเดอร์จริงๆ มาดูซิจะขึ้นไหมขึ้นแล้วนะครับ โอ้โหขึ้นมาหนึ่งต่อสองนะเมื่อกี้นี้ แต่เราไม่ต้องการเราต้องการหนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อสี่ผมจะจบได้ไหมไม้ที่แปดไปแล้วนะครับยังคงเป็นเทรนขาขึ้นเพราะฉะนั้นผมยังมีโอกาสชนะสูง โอ้โหไปแล้วครับไม้ที่อะไรเนี่ย อืม ไม้ที่แปดไปแล้วเลยสองไม้อ่ะสองไม้เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ จะจบสวยหรือเปล่า แต่ตอนนี้กำไรแล้วนะนี่คืออานุภาพของ Risk Reward นะครับ รับตรงนี้เลยไม่ได้ ไม่ได้ครับ <coughs> ถึงขึ้นมาอย่างนี้ก็เล่น buy ไม่ได้นะ ต้องเล่น sell เท่านั้นแต่ทำไมผมต้องจ้องเล่น buy ครับเพราะว่า มันจะขึ้นไปกับเทรนใหญ่ใช่ไหม เออนะครับ ไม่เล่นครับรอครับ นี่มัน challenge อะไรเดี๋ยวนี้เลิกเลิก challenge หนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะมันมันหนึ่งต่อสี่แล้วนะตอนนี้ อ่ะ เราจะได้ออเดอร์ไหม โอ้โหแพ้แล้วครับอ่ะอีกไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่ง จะชนะไหมแพ้รัวเลยช่วงหลัง อืม อาร์ อาร์ เราดีนะครับอันนี้ ใช้คำว่าเรารีด อาร์ อาร์ นะหนึ่งต่อสี่เนี่ย win rate มันก็ต่ำเป็นเรื่องธรรมดาถ้าหนึ่งต่อหนึ่งเราชนะทุกรอบนะครับบอกเลย นะครับ นี่ผมไม่เข้าครับผมต้องการเล่น buy นะครับเพื่อที่จะชูขึ้นไปข้างบน อืม ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยอ่ะมา รอ buy มาแล้วได้ออเดอร์พอดีเลยอ่ะตรงนี้ มาดูว่าดีดขึ้นหรือเปล่า <coughs> โอ้โหทุบเลยชีวิตยิ่งกว่าละครนะครับแต่ก็รอดไหมรอดหนึ่งต่อสี่ผมจะจบได้ไหม ไปหรือยังหนึ่งต่อสี่หนึ่งต่อหนึ่งเราไม่จบถ้าจะเอา win rate แค่นี้เราก็รอแล้วแต่เราไม่เอา เราต้องการหนึ่งต่อสี่เราจะจบได้หรือเปล่าไปแล้วนะครับขึ้นมาแล้วหนึ่งต่อเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งต่อสามหนึ่งต่อสี่ จริงๆอยากสวิตช์ไปดูนะครับแต่กลัวกราฟมันเฉลยแต่ถ้าหลับตาแล้วเจาะเข้าไปนะครับตอนนี้ น่าจะเป็นสี่ชั่วโมงทำแล้วสำคัญแล้วก็กำลังจะมีโอกาสกลับนะครับเพราะฉะนั้น เอาสวยเอาสวยไม่เอาเท่นะครับเอาเท่ปิดก่อนแล้วเอาสวยคือ หนึ่งต่อสิบไปเลย มา ชน ที พี หรือเปล่าหลับตานะมันต้องเป็นจริงๆนะเพราะ เอส แอล เราไม่ค่อยปลอดภัยนะครับจริงๆถ้า เอส แอล ต้องอยู่โซนนี้นะ มาดูว่าจะขึ้นมาได้ไหมโอ้โหขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับใบสุดท้ายหนึ่งต่อสิบ อือหือ อันตราย ไปต่อ กดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดนะฮะ โอ้โห จะรอดไหมเอาเท่ก่อน ใจไม่ดีนะแต่มันขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งต่อสามนะทุกคนนะ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อ ห้าสิบ จะเท่ไหม จะ take หรือเปล่า โอ้โห อย่างเงี้ยอันตรายมากเลยนะ เออ นะครับ กลับมาอยู่ เกือบหลับจะกลับมาได้ไหม เรียบร้อยครับ แพ้นะครับ เราแพ้ไปแล้ว win rate หนึ่งต่อสี่เราเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบไม้นะเห็นไหม ตึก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 จริงๆหนึ่งต่อสามเนี่ยปิดได้แล้ว อันนี้ก็ปิดได้นะ แต่ดูซิว่าเราเนี่ยเทียบเท่าเราชนะเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็ยังกำไรอยู่เห็นไหม ถึง win rate เราต่ำเราก็ยังกำไร นี่คือ risk reward ratio อ่า เห็นไหม นี่คือสิบไม้ แพ้รัวๆช่วงหลังเลยนะ มันแพ้รัวเพราะเราไม่ปิดนั่นแหละ เรารู้อยู่แก่ใจนะครับ เออ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมขอดูสี่ชั่วโมงนี้ทำไมมันไม่ขึ้นสักที อ๋อ สี่ชั่วโมงบังคับ sell แล้วครับ ไม่งั้นเราได้ตรงนี้นะ สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะ ตรงเนี้ย จากสี่ชั่วโมงนะครับ เนี่ย ปึ๊บ ตรงเนี้ย นี่นะครับ การชนะเป็นเรื่องปกติ แล้วที่สำคัญคลิปเนี้ยเรารีดแล้วปิดไม่ปิดเปิดไปมั่วซั่วหมด ก็ยัง win อ่า win rate ต่ำใช่ไหม แต่มันก็อะไร มันก็บวกอะ่ะ เห็นไหม แล้วที่สำคัญมีบวกหนึ่งต่อเท่าไหร่เยอะเลย หนึ่งต่อห้าแล้วก็ไม่ปิด หนึ่งต่อสี่แล้วก็ไม่ปิด เห็นไหม เราต้องการ show off แม่หนึ่งต่อสิบนะครับ แต่ต้องบอกว่าอะไร ไม่ใช่ทุกครั้งที่ทุกคนสามารถรีดได้ และทุกคนสังเกตไหมว่า ตอนแรกเราต้องการหนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสอง แค่นั้น ทำไมอยู่ดี เราต้องการหนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อสิบ แม้กระทั่งนี่คือการ backtest มันคืออะไรครับ มันคือธรรมชาติของมนุษย์ครับ ที่จะเป็นแบบนี้ เออ จากการที่คุณเข้าจังหวะหนึ่งแล้วเนี่ย คุณจะต้องการทบเพื่อให้ได้กลับคืนมาในจังหวะที่แล้วที่เสียไป อันนี้เป็นเรื่อง risk reward ratio ใช่ไหมที่มันดูแลตัวเอง แต่ถ้าวันหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องนี้ล่ะ มันเป็นเรื่องของการ all in ของชีวิตแน่นอนครับ คุณอาจจะแบ่งกระเป๋ามาแล้วครับ อยู่ในกระเป๋าครับ ลงครั้งละ ห้าพัน ครับ เสียไม่เป็นไร เพราะว่าจริงๆแล้วผมมี ห้าหมื่น แต่ถ้าวันหนึ่งไซส์มันใหญ่ขึ้นเนี่ย จาก ห้าพัน ที่จ่ายได้ เป็นรอบละ ห้าหมื่น เออ หรือรอบละ ห้าหมื่น นะ มันโตไป สามแสน นะ สมมตินะ สามแสน แล้วถ้าชนะอีกอีกครั้งหนึ่งอ่ะ คุณจะได้อ่ะ คุณจะได้ สามล้าน สมมติ แล้วถ้าคุณผิดหวังอ่ะ แล้วถ้าคุณผิดหวังอ่ะ มันจะเป็นยังไง คุณจะเริ่ม ผมจะบอกนะ การที่คุณทำแบบนั้นเนี่ย การที่เรา backtest เมื่อกี้นี้เราจะเห็นนะ แพ้ครั้งนี้เราก็จะเก็บในสมองแล้ว แพ้ครั้งนี้เราก็เก็บในสมองแล้ว เราต้องการตามกลับตามกลับตามกลับมาเรื่อยๆใช่ไหม สมมุติคุณ all in ครั้งละแสน คุณเสียไปแล้ว สามแสน ใช่ไหม นั่นหมายความว่าคุณต้องการ all in รอบต่อไป ยังไงมนุษย์ทั่วไปส่วนใหญ่แล้วต้องการ all in ครั้งนี้ให้เกิน สามแสน อยู่ดี แต่ส่วนใหญ่แล้วพื้นที่ที่เขาเข้าอ่ะ มันไม่ได้อำนวยให้ได้ risk หนึ่งต่อสาม เข้าใจไหม นั่นหมายความว่าอะไร ถ้าผมพูดมาถึงตรงนี้หลายคนน่ะ get แล้วนะ แต่ถ้าไม่ get ผมจะอธิบายให้ฟัง นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณแพ้ต่อเนื่องถึง ห้า ครั้ง หรือ หก ครั้งหรือ เจ็ด ครั้งก็ตามแต่ และความสามารถของคุณเนี่ยมันไม่สามารถ รีด risk ออกมาให้ถึง หนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อหก ได้ คุณจะเกิดภาวะ over เขาเรียกว่า จะเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเกิดสภาวะหนึ่งก็คือ คุณจะมองไม่เห็นกำไรอีกต่อไปเลย โอเคไหมเออ คุณจะมองไม่เห็นกำไรอีกต่อไปเลย ถึงแม้คุณจะบอกว่าอะไรครับ วันนี้ฉัน all in นะ ลงไปแสนหนึ่งฉัน all in ได้สองแสนแต่คุณขาดทุนมาแล้วแปดแสน เรื่องจริงหรือไม่เรื่องจริงครับ อันเนี้ยผมแค่พูดนะครับ เออ พูดให้ยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนเลยว่า risk reward ratio เรายังมีอยากจะได้คืนใช่ไหมใช่ risk reward ratio เนี่ยความผมใช้คำว่าเวลาที่มันผิดพลาดมันถูก scope ด้วย risk per trade มันเลยไม่เจ็บมันเลยไม่เจ็บปวดมากไง แต่อยู่ดีอยู่มาอยู่ดีวันดีคือเฮ้ยมันช้าว่ะมันโตช้าแล้วมันก็ค่อยๆตายไป เออ มันค่อยๆตายไปเปิดดูคลิปคนนู้นคนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยโหเดี๋ยวนี้คน all in เยอะแล้วรวยเยอะก็เลยเปลี่ยนมา พอเปลี่ยนมาไม่ผิดนะ คนที่ all in แบบนั้นไม่ผิดเลยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วคุณไม่ต้องเชื่อผมนะ จิตใจคุณจะเสื่อมตามอะไรครับ ตามไซส์ไม่ใช่ size lot ธรรมดานะครับ มันคือไซส์ของจำนวนเดิมพันของคุณครับ มันจะเข้าสู่โหมดการพนันโดยสิ้นเชิงครับ นั่นคือเรื่องจริง เพราะผมก็ลองทดสอบหลาย คุณคิดว่าหนึ่งต่อหนึ่งผมแข็งไหมล่ะ แข็งทำไมผมจะไม่มีไอเดีย อยากปั้นชนะห้ารอบสิบรอบล่ะ เออหนึ่งต่อหนึ่งชนะห้ารอบอ่ะผมให้ดูเลยหนึ่งต่อหนึ่งชนะห้ารอบนะ รอบละสามร้อยเหรียญเนี่ย สามหนึ่งเป็นสาม สามสองเป็นหก หกสองสิบสองสองสองเป็นสี่อ่ะสองเป็นเท่าไหร่ครับ สุดท้ายแล้วเป็นสี่พันแปด สี่พันแปดตีไปเท่าไหร่ ผมตีไปประมาณตีไปเลยประมาณแสนห้าจากเงินหมื่นหนึ่งชนะต่อเนื่องห้าครั้งครับ ชนะต่อเนื่องห้าครั้ง คุณก็จะได้เงินเท่าไหร่ครับ จากหมื่นหนึ่งโตมาเป็นแสนห้าเยอะไหมสิบห้าเท่ารักษา อาร์ แต่มันจะมีภาวะแบบนี้สามร้อยอ่ะชนะหกร้อยชนะ ไปแตกพันสองนั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าไอ้สามร้อยตั้งต้นถ้าคุณลงอีกครั้งหนึ่งนั่นหมายความว่า คุณจะต้องชนะขั้นต่ำคุณไม่ได้กำไรนะ คุณเจ้า เพราะครั้งที่แล้วคุณเสียไปแล้วสามร้อยไง ทำไมคนที่เทรดแบบนี้ไม่ใช่ไม่ดีทำไมในอนาคตหรือเทรดไปมันดูได้ตังค์อะแต่ในอนาคตอะมันมืดบอด ใช้คำว่ามืดบอดเลยแล้วมืดมัว เออ สุดท้ายแล้วคุณทำแบบนี้ไปคุณจะหากำไรที่แท้จริง ไม่เจอ เพราะคุณ คุณกันคือคุณหักลบกำไรสุทธิไม่ได้ เพราะคุณขาดทุนมาเยอะเหลือเกิน Money Management Risk Reward Ratio ที่คำนวณในพอร์ตมันอาจจะดูช้าดูอะไร สุดท้ายมัน scope ให้คุณต้องสู้กับอ่าสู้กับตลาด แล้วก็ชนะความเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ในนั้นมันก็ยังไม่ทำให้คุณเสียบ้าน เสียรถ เสียเงินเก็บ ถูกต้องไหมทำไมผมต้องพูดเรื่องนี้นะครับ ไม่ได้มีข่าว all in ผมไม่ได้ทะเลาะกับใคร ผมไม่ได้ทะเลาะกับใครนะ แต่แค่ผมรู้สึกว่า เดี๋ยวนี้ ไม่ได้มีเจ้าเดียวด้วยมีหลายเจ้าที่สอนแบบ เทหมดหน้าตักอะซึ่งมันผิดไหมไม่ได้ผิดครับ แต่คนที่เอาเงินทั้งชีวิตมาลงทุนน่ะ ทุกคนมองภาพออกไหมนี่ผมอยากจะเตือนสติอ่ะถ้าเกิดคุณมีเงินเหลือๆทำอะไรคุณก็ไปทำกับเขาไม่ผิดนะครับ เติบโตผมก็ยินดีด้วย ถ้าเติบโตทางนั้นเพราะว่าแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าวันนี้อ่ะผมถามนะสามร้อยเหรียญน่ะมันไม่ใช่สามร้อยอ่ะแต่มันคืออะไรอ่ะเงินในบัญชีอ่ะสามร้อยมันคือเงินในบัญชีหกร้อยเหรียญมันคืออะไรหกร้อยเหรียญมันคืออะไร เงินเก็บครอบครัว เงินเก็บครอบครัว หนึ่งพันสองร้อย คืออะไรครับ เงินออมในหุ้น ทั้งชีวิต ผมว่าพูดอย่างนี้แม่งต้องโดนใครสักคนแน่นะครับ โดนเนี่ยไม่ได้ด่านะ ให้คิดได้ ให้เข้าใจได้ ให้กลับมาเป็นตัวเอง แล้วก็รีเซ็ตตัวเองซะ รู้ตัวให้ไวแล้วลุกขึ้นนะครับ เออ หนึ่งสอง สอง สองพันสี่ร้อย อาจจะเป็นอะไรครับ อาจจะเป็นรถมอไซค์ครับ อาจจะ dark เลยนะ เออ รถมอไซค์ครับ อืม แล้วในบ้านมีคันเดียวด้วย สี่พันแปดร้อย เลยอาจจะเป็นรถยนต์ที่ตอนนี้มันอาจจะตกรุ่น เจ็ดแปด ปีแล้ว แต่เอาไปขายเพื่ออะไรครับ เพื่อมาลงทุนกับสิ่งเหล่านี้เพื่อ all in ครับ เออ นะครับ เนี่ยคือสิ่งที่ผมต้องการบอกทุกคนเลยคือ ถ้าวันหนึ่งมันไม่ใช่ สี่พันแปดร้อย เหรียญละ มันกลายเป็นรถยนต์คุณละ ถ้า สองพันสี่ร้อย มันไม่ใช่ สองพันสี่ร้อย แล้วอะ มันกลายเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในบ้านล่ะ แล้วเหลือคันเดียวที่ต้องขับรถไปทำงานนะ เพราะฉะนั้นนะทุกคนนะผมเชื่อว่าประชากรที่อยู่ใน YouTube เนี่ยจะมีคุณภาพ แต่ผมเชื่อว่าคนที่ติดตามวอลติก็จะมีวิจารณญาณในการรับชมอยู่ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือผมต้องบอกว่าผมนะครับ <coughs> นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าวิธีนั้นวิธีนี้ไม่ดี แต่ทุกคนจะต้องมีสติ การจัดระเบียบเงินทุน การวางแผนทางการเงินย่อมดีกว่าไม่วางแผนเสมอนะครับ นี่คือไม่ใช่แค่คำพูดผมอะเชื่อคำพูดนักการเงินหลายๆคนก็พูดไปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เอาไปปรับใช้ เพราะว่ายุคใหม่เนี่ยมันยุคของ marketing ที่ all in แล้วมันเห็นตังค์อะแต่จริงๆแล้วกำลังหลอกตัวเองหรือเปล่าว่ามันกำไรที่แท้จริงไหม เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับให้ทุกคนกลับมาดูมันนะครับ แล้วผมก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็อยู่ตรงนี้เสมอนะครับอ่ะจบไปแล้วอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ สุดท้ายนะครับขอพูดเรื่องเอ่อ spring test ไหมเออ spring test นะครับ ใครที่อยากเรียน spring test กับผมนะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ เป็นท่า scalping นะครับ ที่วันหนึ่งสามารถเทรดได้หลายครั้ง เป็นท่าสอง back up นะครับ ท่านี้มาท่านี้ต่อนะครับ สามารถรีด อาร์ ได้นะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม เราสามารถรีดได้ถ้าเราคอยตามเทรนด์มันไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ ไปแล้วครับ